น้องครีมใช้เวลาว่างช่วงที่โรงเรียนหยุดนะครับมาช่วยคุณแม่ขายพวงมาลัยเป็นประจำซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันแม่ด้วยน้องครีมก็เลยอาศัยช่วงที่รถไม่ได้หยุดจอดเอาพวงมาลัยดอกมะลิเข้ามากราบเท้าคุณแม่กลางไฟแดงท่ามกลางคนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ต่างก็ยิ้มตามแล้วก็ปลื้มใจไปด้วยนะครับน้องครีมเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้สึกอายใครนะเพราะว่าการขายพวงมาลัยเป็นอาชีพของแม่พอมาช่วยขายเจ้าของพวงมาลัยก็จะให้เปอร์เซ็นต์เอาเงินไว้ใช้จ่ายช่วงที่ไปโรงเรียนเป็นค่าขนมเป็นการแบ่งเบาภาระทางบ้านไปด้วยนะครับเป็นเด็กกตัญญูที่น่าชื่นชมนะครับ เรื่องต่อไปต้องเตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันหน่อยครับมาอีกแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยอ้างว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปหลอกแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่นนทบุรีสุดท้ายเสียตังไปกว่า สองหมื่น บาทครับ แม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่ย่านนทบุรีเล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาหาอ้างว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมบอกว่าเธอเนี่ยทำผิดกฎหมายไปเปิดบัญชีม้ามีเงินเข้าออกเกือบหนึ่งล้านบาท ต่อมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ให้เธอคุยกับชายอีกคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบ.ตร.ก่อนจะบอกให้เธอโอนเงินไปให้เพื่อเคลียร์คดีความเปิดบัญชีม้าเธอก็เลยโอนเงินไปให้สองรอบนะครับเป็นเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ต่อมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาอีกบอกว่าให้โอนไปเพิ่มอีก สามหมื่น แต่เธอไม่มีเงินแล้วครับทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ขู่ว่าจะเอาเธอติดคุกเธอก็เลยพยายามจะไปยืมญาติมาอีก สามหมื่น แต่โชคดีเหลือเกินครับสามีของเธอทราบเรื่องพอดีเลยรู้ว่าเธอน่าจะโดนมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกซะแล้ว เบื้องต้นผู้เสียหายไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับที่สภ.รัตนาธิเบศร์ครับ วันนี้นอกจากจะเป็นวันแม่ยังเป็นวันศาสตร์จีนด้วยนะครับต้องระวังฟืนไฟเป็นพิเศษกันหน่อยมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่เขาจุดธูปทิ้งเอาไว้ปรากฏว่าไฟไหม้ครับหวิดจะวอดทั้งหลังเลยครับ เกิดเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์สูงสามชั้นภายในตลาดสดเคหะเมืองใหม่บางพลีตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุพอไปถึงพบว่าเหลือแค่กลุ่มควันแล้วนะครับที่พุ่งออกมาจากอาคารชั้นแรกของร้านค้าเขียงหมู พอเข้าไปตรวจสอบและระบายควันพบว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นบริเวณที่มีการตั้งหิ้งพระในอาคารเพื่อกราบไหว้ในวันศาสตร์จีนนะครับ จากการสอบถามคนงานที่ร้านเขียงหมูทราบว่าก่อนหน้านี้มีการจุดธูปที่หิ้งพระแล้วก็ลืมดับธูป จนกระทั่งพบว่ามีกลุ่มควันและก็แสงเพลิงขึ้นมาคนงานก็คว้าถังเคมีดับเพลิงพยายามจะฉีดดับไฟนะครับสุดท้ายสามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามได้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝากเตือนประชาชนที่จุดธูปไหว้ตามหิ้งพระหรือว่าสถานที่ในอาคารในบ้านพักถ้าเกิดธูปยังไม่ดับต้องเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้บ่อยครั้งกับการไหว้พระไหว้เจ้าแล้วลืมดับธูปเทียนครับ เหตุการณ์ต่อไปต่อให้ไม่ใช่ทาสแมวก็คงอดสงสารไม่ได้นะครับเมื่อเจ้าแมวเหมียวตัวน้อยครับไม่รู้ว่าซนอีท่าไหนแล้วก็ไปเล่นยังไงนะครับอยู่ดีๆโดนรั้วเหล็กเสียบทะลุขาเลยครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าช่วยเหลือเจ้าแมวเหมียวนะครับที่ถูกรั้วเหล็กเสียบขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่เกิดเหตุพบนายเสรีมั่นคงกำลังนั่งจับแมวสีดำเพศเมียอายุประมาณหนึ่งปีสภาพคือขาหลังซ้ายถูกรั้วเหล็กเสียบจนทะลุนะครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือเข้าไปตัดส่วนยอดของรั้วเหล็กดัดก่อนจะค่อยๆดึงขาเจ้าแมวเหมียวออกมาจากรั้วแล้วก็นำไปให้สัตวแพทย์รักษาทำแผลกันต่อ จากการสอบถามนายเสรีเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงแมวร้องดังเลยครับเป็นระยะระยะแบบผิดปกติก็เลยรีบออกจากบ้านมาตรวจสอบพบว่าแมวที่เลี้ยงไว้ถูกเหล็กรั้วที่ไม่ได้ใช้แล้วและเอามาวางอยู่ข้างๆบ้านเสียบขาซ้ายจนทะลุก็เลยขอความช่วยเหลือทางกู้ภัยส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นคาดว่าด้วยความซุกซนของเจ้าแมวนะครับอาจจะไปวิ่งเล่นบนกำแพงแล้วก็พลาดร่วงลงมาถูกรั้วเหล็กเสียบขาแบบนี้ครับ เป็นอีกกรณีที่เกิดขึ้นอีกแล้วหลังจากที่เราเปิดกัญชาเสรีนะครับมีหนุ่มวัยสิบแปดปีหมดสติวูบไปเลยครับต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเสพกัญชาเกินขนาดครับ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นชายวัยสิบแปดปีหมดสตินะครับข้างๆตัวเนี่ยพบอุปกรณ์การสูบกัญชาที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองจากขวดพลาสติก ทางกู้ภัยพาส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ทราบชื่อคือนายก้องครับ จากประวัติเนี่ยพบว่านายก้องมาเช่าบ้านพักอาศัยกับเพื่อนในจังหวัดสุรินทร์พอไปถามเพื่อนของนายก้องก็เล่าว่าก้องเนี่ยสูบกัญชาเป็นประจำหลังจากที่มีการปลดล็อกกัญชาเสรีแล้วเนี่ยสูบบ่อยเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพอสูบเข้าไปแล้วเห็นเพื่อนดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มนมถั่วเหลืองตามไปด้วยหนึ่งกล่องแล้วจู่ๆก็วูบหมดสติไปเลยนะครับตนตกใจก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลคาดว่าครั้งนี้เพื่อนน่าจะสูบกัญชาเกินขนาดส่วนตัวเองเขาบอกว่าไม่เคยสูบไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับกัญชานะครับ อีกเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่รถเมล์สายแปดต้องหยุดให้บริการไปเนื่องจากไม่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่านเกณฑ์ของทางกรมการขนส่งทางบกหลังจากนี้เขาเตรียมจะเอารถ อี วี หรือว่ารถไฟฟ้ากลับมาวิ่งแทนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลขสายใหม่แทนที่จะเป็นสายแปดจะเรียกใหม่ว่ารถ อี วี สาย สองขีดสามสิบแปด เริ่มวิ่ง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหรือว่าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมรถเมล์สายแปดเดิมหรือว่าเลขสายใหม่คือ สองขีดสามสิบแปด แฮปปี้แลนด์ท่าเรือสะพานพุทธเดี๋ยวจะกลับมาให้บริการอีกครั้งแต่จะกลับมาในรูปแบบของรถโดยสารปรับอากาศที่ใช้พลังงานสะอาดหรือรถ อี วี เบื้องต้นมี ยี่สิบ คันจากทั้งหมด สี่สิบ คัน นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิรูปรถโดยสารของกรมการขนส่งทางบก โดยในระยะแรกจะมีการทดลองนำร่องทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คันกระจายไปในเส้นทางอื่นๆส่วนที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนในเรื่องการเปลี่ยนเลขสายรถเมล์แบบใหม่ที่หลายคนอาจจะงงทางกรมการขนส่งทางบกบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าทั้งบนรถเมล์และเว็บไซต์ว่าสายเดิมเลขอะไรแล้วสายใหม่จะเป็นเลขอะไรเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบกันครับ เรื่องต่อไปไม่ใช่รถเมล์นะครับแต่เป็นรถไฟเหาะสองขบวนที่ชนกันในสวนสนุกเลโก้แลนด์ที่เยอรมนีส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนครับ สื่อท้องถิ่นของเยอรมนีรายงานเหตุรถไฟเหาะชนกันที่เลโก้แลนด์เมืองกุนสเบิร์กนะครับคือขบวนรถไฟเหาะขบวนหนึ่งเบรกอย่างกระทันหันทำให้อีกขบวนที่ขับตามมาเนี่ยพุ่งชนเข้าอย่างจังขณะนั้นมีคนอยู่บนทั้งสองขบวน สามสิบแปด คนนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บ สามสิบสี่ ราย สิบห้า รายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หนึ่ง รายได้รับบาดเจ็บสาหัส สวนสนุกเลโก้แลนด์ได้แถลงการนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่มีทีมแพทย์ไปยังที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วนำตัวส่งรักษาและมีการปิดเครื่องเล่นรถไฟเหาะนี้ปิดให้บริการเพื่อหาสาเหตุต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวเราพักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าก็สิบสตาร์บันเทิงติดตามกันกับคุณญี่ปุ่นณภัทรครับ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีนในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้สิบนาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาวไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้าทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อเราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัวตน
หนูก็ไปกราบขอร้องจ้างหนูเถอะหนูเอาวันยี่สิบบาทก็พอ
สวัสดีวันแม่นะคะ อยู่กับญี่ปุ่นนภัสใน Gossip Star บันเทิงค่ะ คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นข่าวดีข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงคนสวยคนนี้ด้วย พี่ดิวอริสรานั่นเองค่ะ ที่ได้คลอดลูกชายคนแรกแล้วเมื่อเช้านี้ต้อนรับวันแม่เลยค่ะ นางร้ายสุดแซ่บพี่ดิวอริสรานะคะได้คลอดลูกชายคนแรกกับสามีนักธุรกิจเซบาสเตียนลีเมื่อเช้าวันนี้แล้วโดยตั้งชื่อว่าน้องไซลาสเอสราลีซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดีค่ะโดยเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งข่าวใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับบอกว่าการเป็นแม่อย่างเต็มตัวในวันนี้ทำให้เธอเข้าใจแล้วก็รับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเองทาง Gossip Star บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนอกจากแม่ดิวแล้วนะคะมีอีกหนึ่งคุณแม่ป้ายแดงสดๆร้อนๆเลยคุณผู้ชมนั่นคือพี่วิกกี้นะคะภรรยาของพี่เวียศุกลวัฒน์นั่นเองค่ะที่ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะ เพิ่งเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมวันนี้ค่ะพี่วิกกี้ภรรยาคนสวยของพระเอกหนุ่มพี่เวียศุกลวัฒน์ก็ออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องต้อนรับวันแม่โดยเธอได้โพสต์ภาพมือจับท้องค่ะมือนึงเนี่ยเป็นพี่วิกกี้ส่วนอีกมือนึงก็เป็นพี่เวียค่ะลงใน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่าเป็นปีแรกของเธอที่เรียกตัวเองว่าแม่งานนี้แฟนๆต่างก็เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งค่ะทาง Gossip Star บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคณารถด้วยนะคะ และเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาตินะคะทาง Gossip Star บันเทิงค่ะก็มีสกู๊ปพิเศษนะคะจากนักแสดงหนุ่มรูปหล่อนะคะนั่นคือเหน่งสรันนั่นเองค่ะที่ออกมาควงคุณแม่สุดสวยนะคะมาเปิดใจถึงความผูกพันที่มีให้กันค่ะ
จริงๆคุณแม่ก็เหมือนแบบเป็นทุกอย่างของเราเลยอะไรเงี้ยก็เป็นทั้งแม่ด้วยเป็นเพื่อนเป็นพี่สาวด้วยเป็นแบบเหมือนเพื่อนคู่คิดอะไรเงี้ย
และนี่ก็เป็นความในใจของพระเอกตีหล่อหน้าใสดีกรีสัตวแพทย์นะคะหนุ่มเหน่งสรันหรือว่าหมอเหน่งนั่นเองคุณผู้ชมที่มีต่อคุณแม่อันธิการนราประเสริฐกุลโดยวันแม่ปีนี้ค่ะหมอเหน่งก็ได้ถือโอกาสควงคุณแม่มาบอกเล่าถึงความผูกพันซึ่งคุณแม่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ผลักดันเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยด้านคุณแม่ก็ปลื้มปริ่มลูกคนนี้ไม่น้อยค่ะเพราะว่าคอยดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีแถมยังเป็นเด็กดีไม่ดื้อแล้วก็เชื่อฟังทุกอย่างแต่ก็มีห่วงสุขภาพเพราะว่าเขาทำงานหนักค่ะแต่ก็แอบกระซิบนะคะสาวๆเตรียมดีใจเลยเพราะคุณแม่บอกว่าไฟเขียวเลยถ้าว่าจะมีสาวๆมาเป็นหวานใจของลูกค่ะ
อยากให้แม่รักษาสุขภาพอะไรเงี้ยเพราะว่าอยากให้อยู่กับเด็กไปนานๆเนาะแบบอยู่กันจนแบบแม่แก่เลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบอยากดูแลแม่ให้ดีแล้วก็แบบว่าเอออยากให้แม่ไม่เหนื่อยแล้วก็อยู่สบายขึ้นมีทุกอย่างที่แบบว่าเออแม่เคยฝันอะไรไว้ก็อยากให้แม่แบบได้ตามฝันอะไรเงี้ย
ก็อยากจะบอกว่ารักหนิงมากเลย คือคุณแม่ก็มีน้องกับหนิงแหละที่เป็นแก้วตาดวงใจของแม่ ก็แม่ก็ทุ่มเทดูแลเขาแบบเต็มที่ค่ะผม
เราก็รู้แหละเขาก็เป็นห่วงเราเสมออะไรเงี้ยทุกอัน
ก็ห่วงตลอดนะคะห่วงทุกวัน
ก่อนที่เราจะได้ชม Hollywood Game Night Thailand สัปดาห์นี้นะคะ เรามี สี่ นักร้องลูกทุ่งค่ะ มาขอ confirm ความสนุกความฮาที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ สี่สาวลูกทุ่งสุด strong นะคะ พี่ตั๊กสิริพร พี่ฮายอาภาพร พี่ฝนธนสุนทร และพี่หลิวอาจาริยา พร้อมจัดเต็มความสนุกสนานและความฮากับเกมสุดมัน ทีมไหนจะเป็นมามืด ทีมไหนจะมาเอาฮา ก็ต้องลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ในรายการ Hollywood Game Night Thailand วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้เวลา สองทุ่มห้าสิบ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
มองตาก็รู้ใจ
อ่า ใช่
นี่มองตากันเลย
และยิ่งย้ายบ้านใหม่อย่างนี้ด้วย โอ้โห
ซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านที่เราชอบแล้วเราก็เป็นแฟนคลับบ้านนี้มานาน
ใช่
ใช่แล้ว
มาก
แล้ว
ชอบดูหนัง
ไอ้
เราชอบฟังเพลงเราชอบเล่นเกม
แต่ แต่นี่น่าจะเป็นเกมเกมแรกหรือเปล่าที่มาบ้านหลังใหม่
ใช่ใช่อืม
โอ้โห ยังไงต้องดูกันนะคะ
ก็ก็เป็นเกียรติมากๆเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
นะจ๊ะฝากด้ว่ยฝากด้วย
อือฮึ
และนอกจากรายการสนุกสนุกฮาๆแบบนี้แล้วนะคะ เรามาเอาใจแฟนคลับจักรวาลค้างคาวรัตติกาลกันหน่อยนะคะ กับซีรีส์เรื่องใหม่ Batwoman ปี สอง ที่จะมาให้ชมทาง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ ยกระดับความเข้มข้นให้ตื่นเต้นมากกว่าเดิมสำหรับซีรีส์ภาคต่อ Batwoman ปี สอง ที่ได้นักแสดงสาวมากฝีมือจาวิเซียเลสลีมาสวมชุดค้างคาวรัตติกาลคนใหม่ กับภารกิจล้างแค้นสุดท้าทาย หลังจากที่เคทเคนหายไปจากเมืองกอตแฮม Batwoman คนใหม่จะเหมาะสมกับผ้าคลุมและแบทสูทหรือไม่ พบบทพิสูจน์สุดระทึกทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่ง เริ่มตอนแรกในวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใครที่ชอบให้รถยนต์เนี่ยสะอาดอยู่เสมอนะคะ วันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งนะคะ เรามีถาดปูพื้นรถยนต์แบบ ทรี ดี มาเอาใจคนรักรถกันค่ะ
คุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่รักรถเหมือนผมฮะโอ้โหรถเนี่ยเลอะนิดเดียวเนี่ยโอ้โหแทบเศร้าฮะวันนี้เรามีทางออกให้กับถาดปูพื้นรถยนต์คอสโมสินค้าดีๆจาก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้งครับผมนี่เซตนี้มีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันเวลาคุณผู้ชมนะฮะขึ้นรถไปรองเท้าของคุณเนี่ยจะมีทั้งเศษเม็ดหินดินทรายมันก็จะเลอะอยู่ที่บริเวณนี้ครับน้ำหกหรือว่าเศษอาหารหกไม่ต้องกลัวว่าจะไหลไปไหนเพราะว่าเขาจะมีนี่ครับขอบด้านข้างยกสูงขึ้นมากันไหลออกนะครับการทำความสะอาดง่ายๆจะปัดจะเช็ดจะถูจะล้างก็ได้หรือแม้แต่จะยกออกไปเทใส่ถังขยะก็ได้เช่นเดียวกันครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้ครับนี่ฮะของแถมเราจัดแบบเพียบหกชิ้นด้วยกันทั้งหมดนี้ครับผมบอกเลยฮะราคาเปิดมาแล้วตกใจเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นย้ำราคานี้ราคาเดียวตอนนี้รีบโทรเข้ามาครับที่หมายเลข ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก และนี่คือสินค้าทั้งหมดที่คนรักรถอย่างคุณไม่ควรพลาด
ราคาดีเซ็ตเดียวครบแบบนี้ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะคะแบงค์
อืมครับยิ่งหน้าฝนแบบนี้ด้วยนะฮะจำเป็นเลยขอบคุณนะครับ
ใช่แล้ว ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
ญี่ปุ่นนภัสค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ